ครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะ ครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะครับพ่อแม่พี่น้อง มี FC บางท่านนะครับผม ให้ตามเจ้วรรณให้หน่อยนะฮะ งวดเมื่อกี้นี่เข้า โอ้ เป็นล้านเลยนะครับ ถูกเป็นล้านเลยนะครับผม ครับ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางของเจ้วรรณจะเป็นแบบไหน ความฝันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ แต่ที่รู้ๆ อ่ะ ไปต่างประเทศอ่ะ ได้วันละแสนนะฮะ เอ้า ก็คือขอแสดงความดีใจกับทั้งเจ้วรรณทั้งเสี่ยเอกนะครับผม ที่มีโชคมีลาภนะครับเนาะ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราเข้ามาสัมภาษณ์แนวทางความฝันของเจ้วรรณกันนะครับ ว่าความฝันจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
มื้อนี้ฝันอาหารรายวัน
อาหารรายวัน
ฝันซุมื้อ คันมื้อใดบ่ฝันเครื่องอันวัดอุณหภูมิก็ฮ้อง
ฝันอยู่ฝันกิน
ครับ
ค่ะ หันฮ้องมื้อใดนี่ออกอยู่หมดมื้อ
ครับ อัตราเลย
เนี่ย สามโตพร้อม ลางเทื่อเข้าสามโตรอบแลง
เข้าเต็มๆ
ซุมื้อนี่เล่นซุ เอาซุมื้อเลย รายเดือนนี่บ่ทันใจเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ซุมื้อนี่บ่ทันใจแล้ว รายวันก็เอาซุมื้อเลย
แม่นค่ะ
โอ้ ได้ซุมื้อ
เมื่อวานได้จักบาทค่ะ เมื่อวาน
แสนแตกอีกวัน
แสนกว่าบ่ แสนกว่า
FC ก็ฝากซื้อก็ซื้อน้ำเต็มอยู่
ค่ะ วันจะได้อยู่
FC ก็บ่ทนเอาเงินตัวนี้
ครับ ไล่โอน
ได้รอบสุดท้ายแล้วสิเนาะ รอบสุดท้าย
29
ค่ะ กับรอบรอง
มื้อนี้อย่าลืมไปเที่ยวกันเด้อครับ มื้อนี้ มื้อนี้มี 2 ทุ่ม 30 อีกนั่นเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันอีกว่าสิ
ฝันนั่นมื้อเช้านี่ค่ะ ฝันว่าไปเรียงแถวกัน เพิ่นแม่ครูว่าเอาแค่ 10 คนว่าซั่น วันได้อยู่ใน 10 คนนั่น วันได้เรียงแถว 10 คนนะคะ
ครับ
ได้เป็นคนที่ร่วมในหั้นน่ะเจ๊ แต่ว่าคนน่ะหลาย แต่ว่าเลือกเอาแค่ 10 คน อันวันเลขยินเลขกัน 8350 นี่ บ่ ได้ยินแต่ 3350 แต่ว่า 8 นี่คือ 3 กับ 8 มันตัวเดียวกัน มันเลยจับใส่เป็น 8350 ก็คือบ่แม่นอันของรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ก็คือผู้ใดอยากกินมื้อนี้ก็คือได้เลยมื้อนี้
ครับ ไปลุ้นกันได้ครับ
ค่ะ
กับข้าว
เป็นกับข้าวค่ะ ข้าวแลง ข้าวบ่าย ข้าว
แจกกับข้าวก่อน
แม่นค่ะ ข้าวเช้านี่จักหน่อยค่ะ
แจก
หาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะนี่
ครับ ลุ้นไปนำกันนะครับเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้หากินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
หากินข้าวก่อนครับ
กินซุมื้อ กินซุคาบนี่แหละนี่ ใกล้สิท้องแตกแล้วปู่ว่า นี่ค่ะ ก็มีส่ำนี้เนาะเสียเนาะ
ครับผม
เจ้วรรณ
เอาไปหมุน เอาไปสับเล่นค่ะ เมื่อวานนี่ฝันได้อัน 7985 ออกอยู่หมดมื้อ
ครับ เดี๋ยวนะพี่น้องจะตาไล่
ได้วันมื้อนี้บ่ค่ะมีตัวใดก็ค่ะเนี่ย
ค่ะ
นี่ครับ
38
แม่นค่ะ 8350 กับ 17 ก็คือเอาไปหมุนได้ค่ะ
หมุนได้ครับผม
83
50
50
ค่ะ กับ 17
17
มื้อนี้เอาไปกินอาหารรายวันอีกนะครับเนาะ
นี่คือรายวัน
ค่ะ แม่นค่ะ คือเอาเข้าไปหมุนสับกันไปกันมาสินะคะ
พี่น้องเอฟซีบ่ต้องงงนะครับ มื้อนี้นะครับ เฉพาะมื้อนี้
เฉพาะมื้อนี้ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้วันที่เท่าใดนี่
มื้อนี้วันที่ 18 บ่
18 มื้อนี้ มื้ออื่นจะได้
หลง
มื้ออื่นจะได้ไปเฮ็ดบุญนะครับ มื้ออื่น
โอ้ ครับผม
ครับผม
มื้ออื่น
มีโรงทานพร้อมนี่มื้ออื่น
โอ้
ใช่ค่ะ
ทานน้ำอีก
อยู่อ่อนอยู่ไสก็เถอะ
วัดโนนจำปาครับผม
วัดโนนจำปาครับ ครับพี่น้อง
ครับ
ตัวเลขแนวทางมื้อนี้ 38 3850
ยิ่งให้ยิ่งได้ยังวะ ได้ว่าซั่น เอฟซีก็ได้
เอาไปหมุนเอาค่ะ กะ 35
หมุนกลับไปกลับมานะครับ
3883 แล้วก็อัน 8008 บ่สิ แล้วก็ 5005 ก็เฮาไปหมุนเอานะคะ
แม่น
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ไป เพิ่นอันปู่ยกมือ 13 แล้วก็กำปั้นมันก็เลยไปเขียน 130
ไปออกอีกเขาได้อีก
เพิ่นไปแทง เพิ่นไปแทง เพิ่นก็ได้ ซื้อ 3 บาทเพิ่นได้ 2,000 กว่า ออก 130 เลยค่ะ
ออกตรงๆ เลยครับผม
ตรงๆ เลย เพิ่นได้ว่า
เลขบ่ต้องกลับยาก
เพิ่นอธิษฐานถึงปู่นี่ล่ะค่ะ เพิ่นว่าเมิดมื้อ เพิ่นเสียเมิดมื้อ เพิ่นว่า ลูกบ่ทันได้ทุนเด้อปู่ว่าซั่น ก็เลยได้ทุนคืน เมื่อคืนนี้รอบสุดท้าย
แนวทางเสี่ยเอกกับ
แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ มื้อนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ เท่านั้น
แม่นค่ะ
ถามปู่
ลางมื้อบ่ฝัน ลางมื้อบ่ฝันก็เครื่องวัดอุณหภูมิฮ้องค่ะ
ได้ซุมื้อนะครับ
ฮ้องปุ๊บ ฮ้องปุ๊บ สามตัว
ครับ
เข้าสามตัวพร้อมค่ะ แล้ว
เออ
ออกอยู่หั่นล่ะค่ะ เมิดมื้อเมิดเว็น มื้อนั้นอันเครื่องฮ้องเองนะ พอดีลูกชายเหลียวเห็นพอดีมื้อฝนตกกันบ่คะ ลมแฮง
ครับ ครับ
37 มันเลยไปเติมให้เพิ่น 5
เออ
ออก 57 ออก 53 35 ซึ่งออกอันนี้ แล้วก็มาออกตัวนี้อีกจังซี้นะ สลับกันก็เลยได้สองเด้ง
ช่วงนี้ต้องอาศัยดวง
<laughs>
เสี่ยเอกกับเจ้วรรณครับ
ค่ะ โอ้ เพิ่นก็ฝากมาซื้อหลาย
เพิ่นก็ได้ปลดหนี้ปลดสินหลายคนอยู่ครับ
แม่นแม่น
ครับ เพิ่นก็ฝากมาแต่เพราะเพิ่นมีแม่มีส่ำนี้เด้อลูก ค่ะ เคยซื้อ
มื้อวานนี่ก็ขออาหารแลงปู่ ปู่ก็เลยว่าหันถืกลูกก็สิร่วมบุญนำปู่ บัดนี้ปู่ก็เลยให้ค่ะ ใบร้อยนำแม่นาคน้อย เลขท้ายเงินนี่ 972 มันเลยเอาไปหมุนนะค่ะ กลับหกประตูเนาะค่ะเนาะ 9229 เลขออก 29 อีหลีเมื่อคืนนี่
นี่แหละครับพี่น้อง บ่ไป
2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่งนะค่ะนั่นน่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็สิขอรอบเที่ยงรอบบ่ายให้ก่อนค่ะ รอบแลงก็อีกรอบหนึ่งสินะคะ เดี๋ยวเอฟซีเพิ่นสิงงนะคะ
รายวันนี่เป็น โอ้ รายเดือนนี่เป็นจังใดคือว่าฝันล่ะค่ะ
รายเดือนทันได้ฝันค่ะ ซุมื้อนี่ขอเป็นมื้อก่อน
เอาเป็นมื้อเป็นมื้อ
ขอฝันเป็นมื้อเป็นมื้อไปก่อน มันค่อยสิบ่งงนะคะ
เอาเป็นมื้อเป็นมื้อซะก่อน แต่เอาเป็นมื้อนี่ก็
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าได้กิน เพิ่นเอาของมาให้หลายๆ ค่ะ กินกัดกินกัดกินอยู่ แต่ว่าเลขที่ซื้อไว้ต่องวดอะซื้อไว้แล้วเด้อค่ะ
ฮะ เอาซื้อไปแล้วเหรอครับ
ซื้อไว้แล้วค่ะ ก็คือซื้อเลข 16
โอ้โห รายเดือนบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ของงวดวันที่ 1 นะคะ 16 กับ 15 นี่คือจองไว้แล้ว
ครับ
ค่ะ เพราะว่าสังเกตได้ว่าเลขก็คือตามตัวเก่าของงวดต้องหันล่ะค่ะ
15
แม่นค่ะ ก็คือจองไว้แล้วก็จะมีตัวนี้ 16 กับ 15 กับอีกตัวหนึ่งหมดสิเอกเอียงก็ปู่ว่า ความสูงท้าวเวสสุวรรณนั่น องค์ปู่เวสสุวรรณ 590 เนาะ
590 นี่เป็นของงวดนี้บ่
แม่นค่ะ ของงวดนี้ หาสามตัวเด้อค่ะ 590
ที่ว่าโดนตำรวจจับนี่แบบไหนครับ
อันเจ้วรรณฝัน
อันฝันว่าอันขี่รถไปละค่ะ ก็เลยออกเมิดมื้อละเมื่อวานนี่
19 ออกก็เบิดมื้อวัน
ว่านี่ผมมาตอนเสี่ยกินข้าวพี่น้อง
แม่น
อยากพี่น้องเอฟซีทุกท่านก็จะได้เบิ่งอยู่คลิปเนาะ เวลากินข้าวกันอยู่พี่น้องเอฟซี
ฝันนั่นว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ
ครับ
ตำรวจนำจับ ว่า เอ้า รถว่าซั่นนั่น รถมันเสียงดัง ท่อมันเสียงดัง ว่าเขาไปเอาลักมาบ่ซั่น บ่แม่นเด้อ รถเฮาเด้อนี่เอกว่าซั่น เอาไปเสี่ยงตัวซั่น ได้เอาไปเสี่ยงค่ะ ครับ เป็นผู้เฒ่า ผู้ชายได้ยินแต่เสียง บ่รู้ว่าผู้ใดดอกค่ะ วันก็เลยเอาไปเสี่ยงไว้เทิงอันบ้านเพิ่นสูงๆ แหม เป็นคือต้นไม้แหม เป็นบ้านไม้แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆ คือจั่งต้นยางเฮานี่แหมค่ะ
ครับ ครับ
เอาไปเสี่ยงไว้ ตำรวจก็หาบ่เห็นเลยค่ะ หารถคันนั้นบ่เห็นเลย บาดนี้ขี่กายมาน่ะ เพิ่นก็เหลียวบ่เห็นว่าเพิ่นก็ไปค้นทุกหลังคาเลย ทุกบ้านทุกหลังเลย เลขทะเบียนนั้นรถคันนั้น 7985 วันก็เลยบอกเพิ่นหมุนเล่นเมื่อวานนี่ ออกอยู่เมิดมื้อ วันเลยว่าตำรวจจับแสดงว่าสิถืกอยู่เมิดมื้อ วันเลยว่าจั่งซี้นะคะ
ทองเขาก็มาส่งพี่น้อง
ทองกับเงินเขาก็มาส่งค่ะ
เงินก็มาส่ง ทองก็มาส่ง บ่ต้องไปเอาฮอดหม่องพี่น้อง
แม่นค่ะ เก็บเข้าเซฟอย่างเดียว
รถจนไม่มีที่จะจอดนะครับ
ที่จอดแล้วเต็มเลย
ซื้อคันไหนออกคันนั้น เอฟซีว่างวดนี้เสี่ยเอกไปซื้ออีกจักคันแนว ซื้อ
หม่องจอดแล้ว
มอไซค์ 790 ก็ออก 09 มันก็เว้าอยู่เนาะ
ครับ ครับ
แต่บัดนี้รถตู้เพิ่นได้มาใหม่อย่าลืมเด้อค่ะ หรือว่าสิอันท้ายอัน 60 ก็อย่าลืมเด้อว่า 60 มักออก 06 เพิ่นเลยว่าสินะ แล้วบัดนี้อันรถเพิ่นมามื้อนั้นรถตู้เพิ่นมา เพิ่นถอยมาเหยียบมันตำเสา เพิ่นบ่เห็นเสา
ครับ
ทะเบียนเพิ่นนั่น 1760
ครับผม
มันก็เลยว่ากะตรงกับอันทะเบียนรถตู้อันเสี่ยเอกได้หล่ะจั่งซี้นะค่ะ ก็เลยว่ามื้อนั้นไปตกหลุมกันชนหน้ามันเลยแตก มันเลยว่าบ่แม่นมันสิออกเลขรถบ่เอกอะนะ เสี่ยเอกเพิ่นก็ไปจัด 6006 ไว้ ถ้าจะไปคืนเงินอยู่นะคะ
โอ้
ได้บ้านนะพี่น้อง
มื้อวานนี่เพิ่น
ได้ครับพี่น้อง
ได้
ค่ากับข้าว
ค่ะ ก็ได้สามตัวหน้าค่ะ ตรวจยังบ่แล้วเด้อค่ะนี่
พี่น้องเด้อ
อันนี้สามตัวหน้านี่ 247
ครับ
แต่อันนี้ 06 ค่ะ 06 นี่
งวดนี้สิตามบ่ค่ะ ทะเบียนรถตู้
63 เหรอคะ
63 นะครับ
เนาะ
แต่ว่าเสี่ยเอกเพิ่นฝัน
บ่
เพิ่นฝันแล้วค่ะ
นี่เป็นค่ากับข้าวรายวันพี่น้อง
แต่เสี่ยเอกเพิ่นฝันต่องวดแล้ว
ครับ
ตัดเด่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้คือของงวดต้องหันเนาะค่ะเนาะ ลอตเตอรี่งวดต้องหัน ยังบ่ทันได้ไปคืนเงินค่ะ ตรวจยังบ่แล้ว
โอ้ ครับผม
ตรวจแค่เลขท้าย
ป๊าดพี่น้องเต็มมืออาญา
ค่ะ ตรวจแค่เลขท้ายยังบ่ทันได้ตรวจตัวอื่นนะคะตรวจแค่
ครับ
06
ค่ะ
แสดงว่าลอตเตอรี่ เสี่ยเอกเฮเต็มๆ วังสี่สอง วังมื้อเลขออก อยู่นำเจ้วรรณเบิดพี่น้อง
แม่นค่ะ เอาให้หมดค่ะ
บางส่วนก็ไปขึ้นเงินเลยนะ
โอ้ ขึ้นบางส่วนแล้วนะครับเนาะ
มีธนาคารเคลื่อนที่
ได้เป็นล้าน
ค่ะ เพราะว่า
เจ้วรรณสิได้เปลี่ยนกระสอบกระเป๋าใหม่พี่น้อง
กระเป๋านี่เข่งเนาะ
หน่อยไป เงินบ่พอ
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ้วรรณนะครับผม รายวันวันนี้ก็คือมี 83 กับ 50 แล้วก็ 17 นะครับผม ส่วนรายเดือนที่เจ้วรรณฝันนะครับ ที่จองลอตเตอรี่ไปแล้วก็มี 16 กับ 15 นะครับผม 590 นะครับ ส่วน 63 นี่เป็นทะเบียนรถนะครับ ทะเบียนรถเลขหน้านะครับผม นะครับ ทะเบียนรถเลขหน้านะครับ ของเสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางนะฮะของเจ้วรรณนะครับผม ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ